แฮมแฮมแฮม อ่าสวัสดีครับ พบกับผม Crazywind อีกแล้วนะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาสอน อินโทร นะครับ อ่า การทำ อินโทร สามดี โดยเอาของคนอื่นมา remake เป็นของเรานั่นเองนะครับ อ่า นี่คือตัวอย่างนั่นเองนะครับ มันง่ายเนาะ อันนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ดาวน์โหลดไว้แล้วกันนะครับผม เพราะว่าลิงก์ของเขารู้สึกว่าจะเสียอยู่นะ อ่า เดี๋ยวจะปะ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่แสดงเพิ่มเติมนะครับผม อ่า เมื่อ เมื่อเราได้มาแล้ว เราจะได้เป็นไฟล์ ไหนวะ อ่า เป็นไฟล์นี้นะครับ เป็น แต่ว่าเราต้องแตกไฟล์ก่อน ได้เป็นไฟล์นี้ แล้วก็กดแตกไฟล์ ได้เป็นไฟล์นี้ เสร็จแล้วก็ คลิกเข้าไปหาตัว ไฟล์โปรแกรม Cinema โฟร์ดี ครับ อ่า ทีนี้เราก็เปลี่ยนเป็นชื่อ ตามสไตล์เรานะครับ แล้วแต่ใครเลย อ่า ผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อว่าอิชิมารุแล้วกันนะครับ อ่า เปลี่ยนสองอันเลยนะครับผม แล้วเขาก็จะให้สีมา ให้เราได้เลือกเล่นกันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ เอาสีที่เราชอบเลย สมมุติว่าเอาสีนี้แล้วก็ลากเข้าไปครับผม อ่า แล้วก็ลอง render ดู ถ้าเกิดจะสองสีล่ะ อ่า ก็ใส่อย่างนี้ฮะ <laughs> โอ้โห ลาว แต่ในที่นี้ผมจะเอาเป็นสีน้ำเงินหมดเลยแล้วกันนะครับ อ่า มาดูกันที่การ render คลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ save เลือกจุดลงของเราได้เลยนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า อิชิมารุ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วกัน อ่า ตั้งเป็นไฟล์ dot quicktimemovie นะครับ ทีนี้ โอเค เริ่มจากศูนย์ถึง สามร้อยสามสิบ สเต็ปหนึ่ง โอเคครับ ทีนี้ก็กด render นี่นะตรงกลางนะครับ คลิกทีเดียวพอ อ่า อ่า แล้วจะ แล้วเราก็จะมาเจอกันคลิปสองนะครับ อ่า สำหรับผมก็ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย นะครับ
I don't ever want to leave. I'm in a tropic club.